ร้านประมวลก็ขายมีข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดนะครับบะหมี่นะครับแล้วก็ผัดกะเพราไก่นะครับ ขายทุกวันนะครับมีพริกแกงแบบ
แกง
ใหม่ๆตลอดเลยนะครับเนี่ย
ไม่เนี่ยเพิ่งมา
เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยเห็นไหมเนื้อ เนื้อแบบใหม่ๆเลย มาได้นะครับโทรสั่งได้นะครับมีเบอร์โทรให้นะครับ
นี่เลย นี่นี่แกงส้มนี่แกงส้ม
อันนี้แกงส้มนะครับ แกงส้มตาย
อ่า
เนื้อสวยๆเลยครับ แล้วก็กะปินี่ครับกะปิ กะปิกุ้งแท้นะครับ เห็นไหมครับ มาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันนะครับหน้าตลาดโทรสั่งได้นะครับโทรสั่งได้เลยสวัสดีครับพงพงลูกชิ้นปลา
ได้ได้
Channel สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีตอนหกโมงครึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ตลาดครบวงจรนะครับถนนรังสิตนครนายกนะครับปากซอยรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับ ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญญานะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่หน้าตลาดครับตอนนี้ พอดีเดิน มาดู มาซื้อ นี่ครับ เป็นโคลากับน้ำแดงนะครับร้านน้องแม็กข้างหน้าตลาดนะครับเพราะว่าหิวแบบเย็นๆหน่อยแต่อากาศแบบดีนะครับวันนี้อากาศดีฝนตกไปแล้วก็หยุดไปแล้วก็ตอนเย็นก็อากาศดี นะครับวันจันทร์นะครับนี่บรรยากาศตลาดแบบ เย็นสบายเลยครับข้างหน้าตลาดเดี๋ยวคุณจะพา เดินเที่ยวตลาดดูของกินดูกับข้าวในตลาดวันนี้นะครับว่ามีอะไรมาขายบ้างนะครับมีของกินน่ากินร้านไหนน่ากินน่าซื้อบ้างนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงหน้าตลาดนี่แหละครับ ตลาดเราก็มีทั้งหมดสี่ สี่ซอยหรือสี่แถวนะครับซอยแรกก็อยู่ ติดเซเว่นครับซอยที่สองครับซอยที่สามซอยที่สี่นะครับก็เรียกง่ายๆก็คือซอยแรกก็เป็นร้านลอตเตอรี่นะครับซอยที่สามก็จะเป็นร้าน พี่เอนะครับเวฟแอนหวานยำ ซอยที่ซอยที่สองครับซอยที่สองเป็นร้านเวฟแอนหวานยำนะครับซอยที่สามก็เป็นร้านพี่เก๋นะครับร้านพี่เก๋ซอยที่สี่จะเป็นร้านพวงมาลัยนะครับถ้าใครเดินมาไม่ถูกก็เดินเข้าตามซอยนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เริ่มจากซอยที่หนึ่งดีกว่านะครับพอเริ่มจากหนึ่งหน้าตลาดเนี่ยหน้าตลาดก็เป็นร้านน้องแม็กนะครับชาไข่มุกสวัสดีครับน้องแม็ก
สวัสดีครับ
วันนี้หมดแล้วนะครับเหลือเหลือนิดเดียวน้องแม็กก็ขายตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มนะครับเป็นชาไข่มุกนะครับมีนมสดโกโก้ชานมมะนาว
ช่วงโรงเรียนเปิดสี่โมงด้วยพี่
โคลาถึงสี่โมงเหรอ
สี่โรงเรียนเปิดต้องไปโรงเรียน
อ๋ออ๋อต้องไปขายที่โรงเรียนก่อนนะครับถ้าวันไปโรงเรียนก็คือสี่โมงถึงจะมาที่ตลาดนะครับก็อยู่หน้าตลาดเลยนะครับมีแก้วเล็กแก้วใหญ่นะครับสิบบาทมีชามีไข่มุกให้ด้วยนะครับ มาอุดหนุนได้ทุกวันนะครับตลาดครบวงจรครับ มาตรงนี้ก็เป็นลอตเตอรี่นำโชคนะครับแต่วันนี้หยุดนะครับ มาทางนี้ก็เป็นข้าวมันไก่นะครับหัวหน้าซอยป้ามนนะครับข้าวมันไก่สูตรไหหลำนะครับ นี่ครับยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท ไก่นอนรออยู่นะครับอันนี้ไก่ สวัสดีครับป้ามน
สวัสดีค่ะคุณ เอฟ ซี วันนี้เป็นไงบ้างเจอฝนกันไหมคะ เทวดาล้นหลามเลยค่ะ
เทวดามาโปรดอ้าว ร้านประมวลก็ขายมีข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดนะครับบะหมี่นะครับแล้วก็ผัดกะเพราไก่นะครับ
เอาบะหมี่กี่กล่องคะ กล่องเท่าไหร่คะยี่สิบห้าบาทค่ะแต่บะหมี่ไก่ทอด
ขายทุกวันนะครับ ที่ตลาดครบวงจรครับมาอุดหนุนได้นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นพฤกษาซาบะสวัสดีครับนี่พฤกษาซาบะนี่ปลาซาบะร้อนๆเลยนะครับขายทุกวันครับสวัสดีครับพี่นกเอี้ยง นี่ร้านพี่เขาก็จะมีข้าวปลาซาบะนะครับข้าวหมูซอสญี่ปุ่นข้าวหน้าไก่เทริยากินะครับไทยากิโซบะหมูไก่นะครับขายทุกวันหน้าตลาดเลยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับ ร้านพี่นก เอี้ยงพฤกษาซาบะก็จะมีถุงทองนะครับถุงทองด้วยนะครับถุงทองนะครับแล้วก็ทอดมันปลากายนะครับทอดมันปลากายแล้วก็ ปลาเห็ดนะครับนี่ปลาเห็ด อร่อยนะครับ สนใจโทรสั่งพี่ก็ได้นะครับหรือว่าสั่งไลน์แมนได้นะครับ หรือว่ามาทานที่ตลาดครบวงจรได้นะครับเปิดทุกวันขายทุกวันข้างหลังก็เป็น เอ็ม ไฟ นะครับเป็นไฟคอนทอดนะครับนี่ลูกค้ากำลังซื้ออยู่นะก็จะมี เมนูตามนี้เลยนะครับขายทุกวันเปิดทุกวันครับหน้าตลาดครับซอยที่หนึ่งมาได้เลยนะครับ อ้าวแม่ค้าไปแล้ว มาทางนี้ก็เป็น ร้านเครื่องแกงใต้นะครับวันนี้มีสตอนะครับสวัสดีครับ ก็จะมี ไตปลาพระสาวนะครับมันกุ้งนะครับ
ใช่
แล้วก็มีสตอแกะนะครับ
ใช่ใช่วันนี้เหลือถุงเดียวกับคุณวัด
เหลือถุงเดียวนี่เหลือ
พรุ่งนี้มีอีก
พรุ่งนี้มีอีกนะครับลูกค้ามาเลยนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ใครที่ดูคลิปอยู่พรุ่งนี้มานะครับ
ครับ
นี่พริกแกงแบบ
แกง
ใหม่ๆตลอดเลยนะครับเนี่ย
ไม่เนี่ยเพิ่งมา
เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยเห็นไหมเนื้อ เนื้อแบบใหม่ๆเลย มาได้นะครับโทรสั่งได้นะครับมีเบอร์โทรให้นะครับ
วันนี้เลย นี่นี่แกงส้มนี่แกงส้ม
อันนี้แกงส้มนะครับ แกงส้มตาย
เออ
เนื้อสวยๆเลยครับ นี่แล้วก็กะปินี่ครับกะปิ กะปิกุ้งแท้นะครับ เห็นไหมครับ มาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันนะครับหน้าตลาดโทรสั่งได้นะครับโทรสั่งได้เลย
ได้ได้ ได้ใช่
ผมจะมีเบอร์โทรไว้ให้นะครับมาเลยที่ตลาดครบวงจรมาซื้อได้อุดหนุนได้นะครับ ข้างหลังก็เป็นพี่ยัน
เหลือเงาะอย่างเดียว
เหลือเงาะอย่างเดียวทุเรียนหมดนะครับขายดีมาก อันนี้เงาะโรงเรียนนะครับร่อนๆเลย ขายทุกวันร้านพี่ยันเจ็ดโมงเช้านะครับ จนถึงสองทุ่มตอนนี้มีเงาะอย่างเดียวนะครับ
กิโลดีครับ
ฝั่งนี้ก็เอา สวัสดีครับป้าแหม่ม
ยี่สิบไม้
ยี่สิบไม้เหลือสิบเก้าไม้
อ่านี่ฝากหน่อย
อ๋อยี่สิบไม้เหลือยี่สิบเอ็ดไม้เกินมาหนึ่งไม้ ป้าแหม่มก็จะมีเอ่อหมูปิ้งนมสดนะครับแล้วก็ทอดมันปลากายแล้วก็อะไรอีกครับป้าแหม่ม
ข้าวโพดวันนี้ไม่มีหมดแล้ว
ไม่มี แล้วมีอะไรอีก
ไม่มีแล้วอ่ะไข่ไข่ก็จะมาทุกวันอังคาร
ทุกวันพุธโอเค มาอุดหนุนได้นะครับเพื่อนบ้านอ้าว เพื่อนบ้านหายไปอยู่นู่นนะครับ ร้านพี่ชัดชัยนี่มาอุ้นหัวมุมเอ่อต้องแจ้งนะครับ เอฟ ซี ที่จะมากินไก่ใต้น้ำนะพอดีพี่ครับ เอ่อกลับไปอยู่บ้านแล้วนะครับ กลับไปอยู่บ้านแล้ว
ขายดีไม่มีตังค์ทอนเลย
ตรงนี้ก็เป็นพี่ชัดชัยข้าวนึ่งอบไอน้ำนะครับ
เลยนะครับ
สวัสดีครับ ร้านพี่เขาก็จะมีข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวข้าวหอมมะลินะครับ นุ่มๆเลยนะครับแล้วก็ข้าวกล้องข้าวเสาให้ข้าวไรเบอร์รี่นะครับ
นี้ข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่หมด
ข้าวไรเบอรี่หมดนะครับมาอุดหนุนได้ทุกวันนะตลาดครบวงจรพี่ก็จะขายตั้งแต่ ตอนเช้าหกโมงเช้าจนถึง
สิบโมงครับ
สิบโมงเช้านะแล้วก็บ่ายสองนะครับที่ในตลาดนะครับจนถึง สองทุ่มเกือบสามทุ่มนะครับมาอุดหนุนได้นะครับพี่ชัดชัยข้าวนึ่งอบไอน้ำนะครับ ก็จะวนไปเนี่ยวนเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินดูอ่าโซนที่หนึ่งครับโซนที่หนึ่งวันนี้จะถ่ายเป็นโซนๆไปเลยนะครับอันนี้โซนที่หนึ่งสวัสดีครับคุณยาย ไม่ได้เจอนานเลยมาแล้วตัวจริง เหลือสามตัวสุดท้ายร้านคุณยายก็จะขายคุณแม่พี่ใหม่นะขายปลาทอดนะครับวันนี้ไม่มีแกงเดี๋ยวบอกนะแกงหมดแล้วแกงหมดนะครับวันนี้ก็จะมีไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองเหมือนเดิม นะครับแล้วก็น้ำพริกนะครับแล้วก็ปลานิลทอดกับกรอบนะครับมาอุดหนุนได้คุณยายขายทุกวันนะครับตลาดครบวงจรครับ เดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะคุณอ้อนนะครับสวัสดีครับ นี่หมูสะเต๊ะร้อนๆนะครับมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ลูกค้ากำลังมาแล้วนะครับเห็นไหมลูกค้ากำลังเดินเต็มเลยนะครับเพราะว่า เพิ่งเลิกงานกันนะครับมาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันนะครับตลาดครบวงจรครับหมูสะเต๊ะคุณอ้อนโทรสั่งได้นะครับมีเบอร์โทรให้นะครับ มาข้างหลังก็เป็นหอยหอยไปแล้วนะครับ หอยแม่ค้าไปแล้วหอยแมงภู่ไปแล้ว
ขายดีกลับมาแล้วหอย
อ่าขายดี สวัสดีครับมาร้านเจ้าประจำป้าแดงยำกบแห่งประเทศไทยสวัสดีครับป้าแดง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขายดีนะครับจะหมดแล้วเนี่ย
ใกล้หมดแล้วค่ะ
โอ้โหวันนี้มีแกงอะไรบ้างครับ
ต้มจืดมีผัดไม้แกงขี้เหล็กหมดแล้วค่ะ
ต้มจืด ผัดหน่อไม้แกงขี้เหล็กหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
กบเหลือชุดสุดท้ายนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้หนึ่งพันตัวหมดไปแล้วนะครับหนึ่งพันตัว
สองร้อยตัวพอยังหนึ่ง
สองร้อยตัวแล้วครับหมดไปแล้วครับเพราะว่าวันนี้ วันนี้ฝนตกใช่ไหมครับกบก็เลย
ฝนตกตกก็เลยกระโดด
กบก็เลยชอบกระโดดนะครับ ร้านป้าแดงก็จะเป็นกับข้าวไม่ซ้ำแบบนะครับ
จ้า
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ไหมคะ
<laughs> แล้วแต่อารมณ์แม่ค้านะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องมีครับยำกบนะครับ
ยืนพื้นทุกวันค่ะ
ยืนพื้นนะครับ ยืนพื้นคือยำกบครับ
เป็นสิ่งสิ่งที่ประกอบ
<laughs> อย่างอื่นเป็นส่วนประกอบนะครับ
ค่ะ
มาอุดหนุนป้าแดงได้นะครับ ขายทุกวันหรือเปล่านะ ต้องมาให้ถูกวัน
ต้องมาให้ถูกวัน
<laughs> อ่ามาทางนี้ก็เป็นคุณป้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ามีวันนี้มีอะไรเพียบพร้อมบ้างครับ วันนี้
ค่ะมีทุกอย่างเลยนะคะมีกล้วยนะคะ
ทุกอย่าง
กล้วยเบรกแตกค่ะ กล้วยเค็มนะคะ กล้วยหวาน บาร์บีคิว ชีสนะคะ มันผสมนะคะ มันเหลือง มันม่วงค่ะ เผือกฟักทองจ้ะ
ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนะคะ จะมีถั่วอย่างเดียว ลูกเล็กนี่นะคะ ถั่วอย่างเดียวถั่วฟักไข่สามไส้รวมค่ะ
ครับ
ถั่วไข่เค็มนะคะ แล้วก็ขนมจีบลำดวนนะคะ พวกนี้สามห้าสามอย่างร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเค้กกล้วยหอมนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ แวะมาอุดหนุนกันนะคะ
โอเคครับ โทรสั่งได้นะครับ เบอร์โทรนี้แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมามาทางนี้ก็จะเป็นไก่ทอดปากใต้นครศรีธรรมราชนะครับ อ้าวเสียงใครร้องอ่ะ เสียงแมวร้อง <laughs> เสียงแมวร้อง <laughs> เสียงแมวร้องที่ไหน มีแมวด้วยนะ <laughs> เสียงให้ตัวเล็กตัวเล็กร้อง เออขอโทษครับ ก็จะเป็นไก่ทอดอิสลามปากใต้ สวัสดีครับ ร้านพี่เขาก็จะมีเอ่อคอนะครับ แล้วก็เครื่องในโครงไก่นะครับ แล้วก็
ไก่หนังไก่ข้าวหมกหมดแล้ววัน
หนังไก่ข้าวหมกหมดแล้วนะครับ มีหมกไก่ไก่ต้มไก่ทอดนะครับ โทรสั่งพี่เขาได้นะครับ หรือว่าอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรได้ครับ อร่อยนะครับ มาช้าหมดนะครับใครไปแอบอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ
ไส้อะไรดีคะ
นี่ฝั่งนี้ก็เป็นขนมครกนะครับลุงต้นประแดงขนมครกทรงเครื่องโบราณนะครับ มีเผือกมีข้าวโพดมีหอม สวัสดีครับนี่ทำร้อนๆเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ มาซื้อได้นะคะ มีหลายไส้ค่ะ มีผักข้าวโพดเผือกกะทิค่ะ
โอเค มาอุดหนุนคุณป้าได้นะครับ ขายทุกวันนะครับ หน้าตลาดซอยที่สองครับ มาอุดหนุนได้เลย ตลาดครบวงจรครับ
หรือจะกินยำกะเพรา
วันนี้ก็มาที่ร้านพี่เอนะครับ สวัสดีครับพี่เอ เวฟแอนหวานยำเหมือนเดิม เวฟแอนหวานยำมั่วนะครับ มีน้ำยำจำหน่ายนะครับ โทรสั่งแม่ค้าได้นะครับ หรือว่าอยากทานยำนะครับ ก็จะมีหลายเมนูนะครับ นี่ตามนี้เลย ยำนะครับ เป็นยำสดนะครับ เป็นของสดหมดนะครับ ร้านพี่เอครับ สั่งได้นะครับ อยู่หน้าตลาดเลยนะครับ หน้าตลาดมาสั่งได้นะครับ มาได้เลยเดี๋ยวจะพาไปซอยที่สี่กันครับ ซอยที่สามครับ ซอยที่สามหน้าตลาดนี่หน้าตลาด ซอยที่สามก็จะเป็น Coffee นะครับ Coffee ปั้นน้ำเป็นตังนะครับ ตลาดครบวงจรครับ เป็นร้านพี่เก๋ครับ ก็จะเป็นเมนูชานะมีมีชากาแฟนะครับเป็นแบบ เป็นชาสดนะครับกาแฟสดนะครับ นี่ครับเมนู มีหลายเมนูนะครับน้ำปั่นก็มีครับ ร้านพี่เก๋ขายทุกวันนะครับขายทุกวัน สั่งไลน์แมนได้ครับแล้วก็ตรงมานี่ก็จะเป็น สวัสดีครับคุณพ่อ ก็จะเป็น ผลไม้นะครับคุณพ่อคุณแม่น้องนิกนะครับแผงยาวหน้าตลาดนะครับซอยที่สามครับ มี วันนี้มีมะม่วงนะครับมีมะม่วงมีส้มมีเงาะนะครับ มี ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับอร่อยอร่อยทุกวันนะครับสดๆเลยฝั่งนี้ก็เป็นพี่นางครับถ่ายก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ยจะกลับบ้านแล้วเหลือสองถุงสุดท้าย
หมดแล้วหมดเลย
วันนี้โหมาไม่ทันนะครับหมดแล้วหมดเลย
ลูกค้าหมดก่อนนะครับ
ลูกค้าหมดก่อน ลูกค้ายังไม่หมดนะเนี่ยแต่แกงหมดก่อน ร้านพี่นางก็จะมียำแหนมนะครับเป็นหลักๆก็จะมียำแหนมแล้วก็เป็นกับข้าวข้าวแกงนะครับ มาอุดหนุนได้ขายทุกวันนะครับตลาดครบวงจรครับ นี่เงาะครับสวัสดีครับเงาะโรงเรียนนะครับโลละสี่สิบบาทนะครับ จะหมดแล้วนะครับนี่สี่สิบบาทหวานหวานร่อนๆเลยนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับนี่แผงยาวไปถึงข้างหลังสวัสดีครับแม่ค้า นี่ครับ มีฟูจินะครับ กาล่านะครับนิวซีแลนด์แล้วก็เป็นน้ำสมุนไพรครับมีน้ำเก๊กฮวยน้ำใบเตยน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำมะผึ้งมะนาวนะครับและน้ำองุ่นครับสิบบาทเองครับเป็นเกล็ดหิมะเลยนะครับข้างในมาอุดหนุนได้นะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นต้มยำทำเงินนะครับน้ำข้นน้ำใสรวมมิตรทะเลปลานะครับสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
โหหน้าใสมากอยู่ในกล้องครับใสมากเลยครับ
ผมอยากขยี้เขาล้อ
อย่ายิ้มนะครับ อย่ายิ้มเดี๋ยวมันเป็นรอยครับ
เดี๋ยวใจละลาย
<laughs> เดี๋ยวใจละลาย นี่ต้มร้อนๆเดือดๆครับพริกคั่วเองผักปลูกเอง
แล้วเนี่ย
หมูเลี้ยงเองไก่เลี้ยงเองครับ ปลาทะเลก็เลี้ยงเองทุกอย่างเลี้ยงเองหมด
ไปดูในยูทูบนะมาพูดแบบนี้
มามาดูเลยครับไม่ได้ตัดออกสักคลิปเลยนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรร้านต้มยำทำเงินครับ
ได้ อร่อยค่ะร้านนี้
อร่อยทุกถ้วยครับ ถ้วยไหนไม่อร่อยเอามาคืนได้ครับเอาถ้วยแล้วมาคืน <laughs> นี่มาตรงนี้ก็เป็นอาหารเหนือร้านน้องแฮมนะครับแต่เป็นน้องใบเฟิร์นสวัสดีครับน้องใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างอะเมนู
วันนี้เหลือตำมะหนุน แล้วก็ ยำ ไก่ใส่ปี ลาบสุก แล้วก็ลาบดิบค่ะ
เหลือสุดท้าย
น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็น้ำเงี้ยว
ครับ
ไส้อั่วค่ะ แล้วก็แคบหมู
ไส้อั่ว แคบหมูโหวันนี้เหลือแค่นี้นะครับลูกค้าถ้ามามาช้าได้หมดนะครับร้านนี้ มาอุดหนุนได้ครับตลาดครบวงจรอาหารเหนือครับ อาหารเหนือเรานี่เอง เนี่ยมาซอยที่ ซอยที่สามซอยที่สี่ครับ บางชันเนื้อสดพี่จ้าเนื้อสดนะครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้เนื้อจะหมดแล้วนะครับ
มาไลฟ์กลางคืนทุกวันเลยรอบดึก
เนื้อ ใช่ชอบรอบดึก
ต้องไลฟ์กลางวันจะได้เห็นของสวย
มาช่วงนี้แบบต้องมาดึกๆเพราะว่าไม่มีคนเฝ้าร้าน <laughs> สวัสดีครับ อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอครับวิดีโอลงช่องครับก็จะเป็นเนื้อสดนะครับอันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ
ไม่ถ่ายร้านตัวเองเหรอ
ถ่ายครับถ่ายร้านตัวเองเขาเบื่อแล้วไงครับเขาดูเบื่อแล้วก็เลย <laughs> ก็เลยมาถ่ายในตลาดครับ จะเป็นเนื้อสดนะครับบางชันเนื้อสดมาสั่งได้นะครับขายทุกวันตลาดครบวงจรครับโทรสั่งได้ เห็นไหมลูกค้าก็มาสั่งไว้ ข้างหลังก็เป็นผักสดครบวงจรนะครับ ร้านพี่เอนะพี่เก๋นะสวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับพี่เก๋ ร้านพี่เก๋ก็ห้าบาทสิบบาทนะครับสดๆทุกวันตลาดครบวงจรมาอุดหนุนได้ซื้อได้นะครับเปิดตั้งแต่บ่ายสองโมงนะครับจนถึงสามทุ่มเลยครับจนเขาปิดไฟเลยนะครับโทรสั่งได้นะครับมีเบอร์โทรให้มีไลน์ให้นะครับมาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับ มีราคาให้พร้อมนะลูกค้าเลือกได้สั่งได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังจ้อง เครื่องอยู่นะครับ ข้างหลังก็เป็นอยากตำ อยากตำร้านคุณพี่จิน นะครับ ถ้าอยากตำต้องตะโกนดังๆครับเดี๋ยวแม่ค้าจะมาหาเอง ร้านนี้มีหลายตำครับบอกได้เลยนะครับอร่อยมาก เดินตรงขึ้นไปข้างบน ตรงไปข้างบนครับก็จะเป็น พวงมาลัยลุงยอดนะครับ สวัสดีครับ มา มาเจอทุกวันเลยร้านนี้นะครับเพราะเราเจอกันทุกวันอยู่แล้ว ก็จะมีหมากพลูธูปเทียนนะครับของไหว้นะครับ น้ำแดงมีหมดนะครับแล้วก็มีพวงมาลัยนะครับมีดาวเรืองกุหลาบห้าบาทแล้วก็สิบบาทนะครับพวงใหญ่ก็มียี่สิบ สามสิบมีหมดทุกราคานะครับจะเอาแบบไหนบอกแม่ค้าได้นะครับมีดอกบัวนะครับ ดาวเรืองกล้วยไม้นะครับแล้วก็กุหลาบนะครับดอกไม้มาเลนะครับไว้ใส่แจกันไหว้พระนะครับ
พรุ่งนี้วันโกนแล้ว
พรุ่งนี้วันโกนขายตอนเช้าด้วยนะครับ
จ้ะ
เอ่อตีห้า
จ้า
ตีห้านะครับตอนเช้าหน้าตลาดนี่แหละตรงนี้แหละครับวันโกนนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับไหว้พระ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสเต็กนะครับสเต็กบ้านเก๋สวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับแม่ค้า สเต็กบ้านเก๋เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มนะครับสั่งไลน์แมนได้นะครับมีสเต็กอะไรบ้างครับ
อ่าสเต็กหมูสเต็กไก่ครับไก่เป็นสันไก่เป็นสะโพกหมูเป็นสันนอกครับ
อืม อืม
เครื่องเคียงเป็นสลัดผัก
อ๋อเครื่องเคียงเป็นสลัดนะครับอร่อยนะครับ อร่อยอร่อยมาได้เลยครับตลาดครบวงจร ร้านก็อยู่ข้างหน้า
สั่งได้ที่ไลน์แมนบ้านปั่นน้ำเป็นตังครับผม
อ๋อสั่งได้ที่ไลน์แมนปั่นน้ำเป็นตังนะครับสั่งได้เลยนะครับไลน์แมนร้านปั่นน้ำเป็นตังร้านพี่เก
น้ำก็ได้ด้วยครับผม
เอ่อสั่งน้ำได้ด้วยนะครับนี่ร้านนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับฝาก เอฟ ซี แล้วก็ ทุกๆคนครับที่เข้ามาดูคลิปก็ฝากมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเราได้นะครับตลาดครบวงจรนะครับ เปิดทุกวันขายทุกวันนะครับตั้งแต่ หกโมงเช้าก็จะมีกับข้าวขายข้างหน้าตั้งหกโมงเช้าเนี่ยขายตรงนี้นะครับหกโมงเช้าถึงเก้าโมงครับแล้วก็บ่ายสองโมงครับเป็นต้นไปก็จะอยู่ในตลาดครับจนถึงสองทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ฝากมาดูพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ